ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งนี้เราจะไปถ่ายนกกันที่ดอยสันจุครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็เป็นการเดินทางกลางคืนของเรานะครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็จะไปดอยสันจุกันครับ เพื่อนเนี่ยเขาได้นกขัติยากันเยอะนะครับด้วยความอยากได้ ต้องเดินทางกลางคืนนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เดินทางกลางคืนนะครับ เช้าเราก็จะขึ้นไปบนดอยสันจุไปรอเจ้านกขัติยากันนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่าเราจะ เจอเจ้านกขัติยาไหมนะครับ แล้วก็มีนกปากนกแก้วอีกนะครับ2ชนิดนะครับ ที่เพื่อนๆเขาเจอกันนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอนกสวยๆแบบเขากันบ้างนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
เราเดินทางจากจังหวัดพิจิตรผ่านจังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ พะเยา เชียงราย แล้วไปอำเภอแม่สวย เข้าอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เราใช้เวลาเดินทางกลางคืนนะครับ ประมาณทุ่มกว่านะครับ ไปถึงอำเภอฝาง ดอยสันจุนะครับ ตีนดอยประมาณตีสามกว่านะครับ เราก็จอดรถพักนอนที่ปั๊มนะครับ พอเวลาประมาณใกล้ๆ6 โมงนะครับเราก็เตรียมตัวเดินทางขึ้นไปบนดอยสันจุเลยครับ พวกเรารีบเดินทางไปยังหมายที่จะถ่ายนกขัติยากันเลยนะครับ แบบไม่รอช้านะครับ เพราะว่าเป็นเป้าหมายหลักของเรานะครับ ไปถึงนะครับ เจ้านกขัติยานะครับ ก็บินมาให้เราถ่ายนะครับ ครั้งแรกเราถ่ายไม่ทันนะครับ ภาพที่เห็นก็เป็นครั้งที่2นะครับ ที่น้องมาให้ถ่ายเป็นรอบ2นะครับวันนั้นก็น้องมาแค่2ครั้งนะครับ ดีใจนะครับที่เจอนกขัติยาครั้งแรกครับ เป็นนกที่สวยงามและอยากได้มานานมากนะครับ เราถ่ายภาพมาได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ถือว่าโชคดีสุดๆครับที่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ เราไปดอยสันจุ3ครั้งนะครับ นับครั้งนี้นะครับ ถึงจะได้เจอเจ้านกขัติยาตัวนี้นะครับ ดีใจประทับใจสุดๆไปเลยครับ ในต้นลูกไม้ที่นกขัติยากินครับ ก็จะมีเจ้านกพระดกคางเหลืองนะครับ ก็จะมาแย่งลูกไม้ของนกขัติยานะครับ ตัวนี้นะครับ กินลูกไม้ร่วงเต็มเลยนะครับ เจ้านก หางรำดำนะครับ ตัวนี้ก็จะบินมาเป็นระยะระยะนะครับ บินมาหลอกนะครับ บางทีเราก็นึกว่าเป็นนกขัติยาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เก็บภาพถ่ายเข้ามานะครับ เขาเป็นนกที่มีเสียงร้องเพราะๆเป็นนกที่มีเอกลักษณ์สวยๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ในฝูงของนกหางรำดำนะครับ ก็มีนกหางรำหลังแดงครับปนมาด้วย1ตัวนะครับ ดีใจนะครับที่ได้เจอเขานะครับ นานๆจะได้เจอเขาสักทีนะครับ ถ่ายรูปมาได้ก็ดีใจมากเลยครับ ตามด้วยนกเป้าหมายอีกตัวของเรานะครับ นกปากนกแก้วหัวเทาครับ ครั้งนี้เขาบินกันมาเป็นฝูงๆนะครับ ช่วงเช้าเราเจอเขาไป1รอบนะครับ แต่ถ่ายไม่ทันนะครับ เขามุดเก่งนะครับ เราได้มาเจอเขาช่วงบ่ายๆอีกทีนะครับ เขามาเป็นฝูงๆให้เราได้ถ่ายภาพแบบเต็มอิ่มเต็มใจ เต็มคาราเบลไปเลยนะครับ แต่เขาเป็นนกที่ว่องไวก็ค่อนข้างถ่ายยากนะครับ ดีใจมากครับที่สามารถเก็บภาพถ่ายของเขามาได้แบบหลายอิริยาบถนะครับ ดีใจสุดๆเลยครับ ระหว่างที่เราถ่ายนกต่างๆครับ เราก็เจอกับนกหัวขวานด่าง หัวแดงอกลายนะครับ ก็มาหากินเป็นนกเวฟมานะครับ นกปรอดดำนะครับ ก็มีลูกไม้นะครับ ใกล้ๆถึงฐานสันจุนะครับ เขาก็มากินลูกไม้ในตอนเช้าๆนะครับ ช่วง เช้าๆก็จะมีหมอกเยอะนะครับ กว่าจะหาเวลาถ่ายที่ไม่มีหมอกนะครับ ก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ บางภาพที่ถ่ายมาก็จะเป็นภาพที่ติดหมอกนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ ดีใจนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เราถ่าย นกปรอดดำนะครับ ก็มีนกปรอดดำหัวขาวอกขาวอีกตัวนะครับ แต่เสียดายมากครับ ถ่ายได้แค่ภาพเดียวนะครับ เพราะอยู่ไกลๆนะครับ รอเขามาตั้งนานเขาก็ไม่ยอมกลับมาให้ถ่ายอีกเลยครับ นกใหม่ของเราอีกชนิดนะครับ ก็คือนกปรอดหัวโขนก้นเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็เสียงร้องเพราะๆนะครับ ได้ยินเสียงร้องอยู่ไกลๆนะครับ ถ่ายมาได้เล็กน้อยนะครับ ดีใจครับ มีนกใหม่ของเราครับ ในระหว่างทางที่เราขับรถบนดอยสันจุนะครับ เราก็เจอกับเจ้านกกระทาป่าไผ่นะครับ เขามากัน4ตัวนะครับ วิ่งตามข้างทางครับ ถ่ายมาได้เล็กน้อยครับ ก็มีนก พรดกคอสีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็มากินลูกไม้สุกกับต้นเดียวกับเจ้านกปรอดดำครับ นกกระจ้อยวงตาแหว่งนะครับ เขาก็มาเช็คอินที่ดอยสันจุแล้วนะครับ ถ่ายมาได้เล็กน้อยนะครับ ช่วงบ่ายๆครับ นกนินทวาท้องสีส้มคอดำ ดาราประจำดอยสันจุนะครับ ใครไปก็ต้องเจอเขานะครับ เราถ่ายภาพเข้ามาเล็กน้อยครับ นกกินปีหางยาวคอสีฟ้านะครับ ช่วงเช้าๆเขาก็จะบินมากินเกสรมากินน้ำหวานครับ ถ่ายมาได้เล็กน้อยเช่นกันครับ นกปีกล้วยลายครับ ก็จะเจอได้ทั่วๆไปนะครับ บางครั้งเขาก็มากันหลายตัวนะครับ นกปีกลายตาขาวนะครับ เจอ1ตัวนะครับ ถ่ายมาได้แค่ภาพ2ภาพนะครับ นกคัดคูลายครับท่ามกลางสายหมอกเลยครับถ่ายมาได้แบบมัวๆครับ และนกใหม่ของเราอีกตัวนะครับนกพิราบป่าอกลายนะครับท่ามกลางสายหมอกครับหาจังหวะโล่งๆไม่มีหมอกถ่ายไม่ได้เลยครับ นกปีกลายสก๊อตเขาก็จะมาเป็นฝูงนะครับแต่ค่อนข้างถ่ายยากครับเขาเกาะต้นไม้สูงมากครับ นกขมิ้นแดงตัวนี้ก็อยู่ไกลๆครับได้ภาพมาเล็กน้อยครับ นกพญาไฟใหญ่เจอที่ไรก็ต้องถ่ายนะครับเขาจะมาเป็นฝูงๆนะครับนำเว็บนกต่างๆช่วงเช้าๆมาให้เราถ่ายนะครับถ้าเห็นพญาไฟก็จะมีนกต่างๆมาด้วยนะครับ นกไต่ไม้โคนหางสีน้ำตาลครับสามารถเจอได้ที่นี่ครับ แล้วก็นกกระจี๊ดครับนกทั่วๆไปนะครับ ช่วงท้ายๆก็จะเป็นนกทั่วๆไปที่สามารถถ่ายได้หลายๆดอยนะครับ ก็จะรวมๆกันมาช่วงท้ายนะครับเพราะว่าทริปนี้เราก็เป็นทริปสั้นๆนะครับได้นกใหม่มา 3-4 ชนิดนะครับแล้วก็เป็นนกเก่าๆนะครับ ไก่ฟ้าหางลายขวางเราก็ไม่ได้หยุดถ่ายนะครับเพราะว่าตั้งใจจะไปถ่ายนกขัติยากับนกปากนกแก้วนะครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวถ่ายนกดอยสันจุ๊ของเรานะครับก็ต้องขอจบลงที่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ว่าพวกเราจะเดินทางไปถ่ายนกที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับผม